สวัสดีฉันคือบาเก้ไม่ใช่ฉันคนนี้ต่างหากเราเป็นไงบากี้ไม่ได้ใช้ผลแยกส่วนนะใช้ผลแยกร่างเฮ้ยเรามีใครมายืนนิ่งๆอยู่เกาะของฉันเนี่ย ฮะ พนม พนมผลแสง กระสุนบาเก้ เอาไป <laughs> เรียบร้อย นี่เป็นไงผลตึงๆ <laughs> ผลอย่างเท่ไงฉันคือบาเก้ คือทุกคนไม่ต้องงงนะครับผมเขียนบักกี้ก็คือต่างชาติเขาจะเป็นเออเรียกเป็นบักกี้นะครับแต่ว่าคนไทยเรียกเป็นบากี้คือมันมีหลายตัวละครนะครับที่ว่าต่างชาติเนี่ยมัน เออคนละชื่อ เอาเฮ้ย ไม่สนใจอ่ะ ไม่สนใจบากี้อ่ะนี่เขาจะไปไหนเอ่ยเขาเวลเท่าไหร่เนี่ย หกสิบเมื่อกี้เขาก็เวลถูกแล้วนี่เกาะทะเลทรายเฮ้ย เขาพามาเกาะเราอ๋อมาส่งฉันเหรอ แกจะมาส่งฉันใช่เปล่า เฮ้ยแกอย่าไปตีฉันอย่าตีฉันอีกคน ไม่ได้การละ เฮ้ยช่วยกัน <laughs> ช่วยกันเพื่อน สามัคคีเออ สามัคคีเพื่อน <laughs> ทำไมไม่ไปเวลอยู่เกาะทะเลทราย สวย พีทฟรีฟูด <laughs> พีทฟรีฟูดว่ะเฮ้ย พีทฟูดก็พอแล้วมั้งเอ้ย พีทฟรีฟูดเลยเหรอขอผลฟรีหน่อย ไม่มีผลฟรีให้แกหรอกนะ กระสุนบาเก้ นี่แน่ ว้าวโบบี้อ๋อเขาจะหมายถึงว้าวบ๊อบบี้คือว่าเราเป็นบอสไอ้บอสบากี้นั่นแหละมันชื่อว่าบอสบ๊อบบี้ ฉันไม่ใช่บ๊อบบี้ไว้ ฉันคือบากี้ต่างหากเราฉันคือบากี้เฟยว้าวคนนี้มาว้าวอีกแล้ว เป็นไงเท่ละเซ ว้าวกันทุกคนอย่างนี้ต้อง <laughs> หลอกล่อหลอกล่อดีไหมเอาผลอะไรดีผลไฟแกอยากได้ผลหรือเปล่า รู้สึกเราจะเจอเหยื่ออยู่หนึ่งรายนะฮะ มามาเลย เฮ้ยลองถามมันดูเล่นๆตามฉันมาทำไมเนี่ยงงงงเราดิต้องงงโอเค มันโอเคอะไรวะเนี่ยโอเคอะไรของแกไม่รู้อ่านว่าแล้ว <laughs> คนไทยใครที่คุยอังกฤษไม่รู้เรื่องนี่โอ้โหส่วนใหญ่คนไทยคือถ้าต่างชาติเขาก็จะพิมพ์ภาษาของเขาเลยนะฮะแบบเวียดนามอะไรที่เราเจอบ่อยใช่ไหม แต่ถ้าคุยอังกฤษแบบงงๆก็โอ้โห คนไทยชัวร์ๆมาแน่เด้แกน่ะนะ เออบอสเราไม่เกิดอ่ะมีคนตีไปหรอพิมพ์ธรรมดาได้ไหมไล <laughs> มันใส่อีโมจิแกพิมพ์ธรรมดาไม่ได้สินะได้ห้ามใส่อีโมจิได้อ๋อนี่ได้ เอาได้แล้วมันไปเลยไงไงแกคือซาโบอย่างนั้นเหรอใช่ ซาโบใช้ผลแมกมาให้ฉันดูไฟหน่อยสิมันถือผลไฟอ่ะ skill ของนายน่ะไม่มันก็ต้องไม่อยู่แล้วมันไม่มีนี่ไงเป็นแมกมาทำไมอ่ะแกเป็นซาโบไม่ใช่เหรอแกบอกเองอ่ะ ฮะ ซาโบ ยังไม่ทันทักทายกันเลยเนี่ย ไงฉันบากี้ เออเวลยี่สิบฟาร์มก่อนนี่วะ แกมาทำอะไรที่นี่ เอาไม่ตอบตอบไม่ได้อย่างนี้ <laughs> ต้องพิมพ์ไทยอ่ะ แกมาทำอะไรที่นี่ อ้าว <laughs> ออกเฉย เฮ้ย มีคนเวลตันว่ะ ผลน้ำแข็ง เราต้องลองหน่อยไหม อยากลองผลบากี้ แต่ว่าใส่ของแป๊บนึง นี่กระแทกหน้า โอ้โห damage กระแทกหน้า เฮ้ยเฮ้ยอย่าแช่ อย่าแช่ กระแทกหน้า ใช้ยากว่ะหมุน เฮ้ย งั้นต้องเจออันเตะ นี่ นี่ โดน โดน skill X ยังไง ยังไง หน้าพุ่ง ต่อย ปุ๊บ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  โอ้โห combo เป็นหนึ่ง step สุดจริงผลบากี้ เอ้ย แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ stun ดีอยู่นะ ไง สลัด <laughs> สลัดอะไรวะ อะไรฟ้า How are you คุณสบายดีไหม I'm fine and you โอเค ฉันสบายดีเหมือนกัน คนไทยปะ <laughs> เอาไปละ โอเค อันนี้คงไม่ใช่คนไทยฮะ ไงบ๊อบบี้ ฉันบักกี้เฟย ไม่ใช่บ๊อบเบ้ อ๋อ โอเค ต้องการเข้าร่วมเป็นลูกเรือของฉันไหม พวกเรามีที่ว่างนะ ไม่ละขอบใจนะ โอเค ฉันน่ะจะเป็นกัปตันเว้ย โอเค ไม่เป็นลูกน้องใครหรอก จะให้ท่านบากี้คนนี้ไปเป็นลูกน้องใครได้ไง เฮ้ย มีคนใช้ผลมันเรา เฮ้ย แกมาใช้ผลมันฉันได้ไง เฮ้ยเฮ้ยใครลอยตี ใจเย็นแซ่ เฮ้ย ต่อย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 โดนปะวะ โอ้ยอย่าตีฉัน ปุ๊บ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  เฮ้ยทำไมมันดูตีแรงๆวะเนี่ย <laughs> หรือว่าเรายังไม่ใส่แบบว่าพวกของอะไรเลย ทำไมไม่ใช้ดาบ ตอนนี้กำลังหาผู้ใช้ดาบอยู่ฮะ เฮ้ย แปลงเป็นพระเฉย เฮ้ย ไม่ได้ เราห้าม เราอย่าแปลงร่างดีกว่า เดี๋ยวมันจะโกงเกินไป เราต้องสู้ด้วยฝีมือของตัวเองใช่ไหม นี่แน่ แกรู้ไหมว่าการที่ไม่ใส่ของอะไรเลยเนี่ย มันสู้ยากนะเพื่อน พุ่งไป เฮ้ย ทำไมมันดูยึกยัก ดูดิ มันดูยึกยักอะ ปุ๊บ ผมไปต่อย ปุ๊บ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  โอเค เขาใกล้จะตายแล้วฮะ เดี๋ยวผมขอใช้ skill หมัด god แล้วกันนะฮะ ไม่อยากใช้ skill ของ ผลแยกส่วนเพราะว่า รู้สึกว่าใช้ยากมาก วงไป ปุ๊บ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  โอเค เฮ้ย บาร์กี้ บาร์กี้ แต่มีคนเปิด พี วี พี ว่าไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุยกันไม่สะดวกนะ มีไอ้พาอยู่ตรงนั้น เฮ้ย เอาอีกเหรอ คนนั้นก็เรียกบากี้แป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งทักตอนนี้เพื่อน โอเค เดี๋ยวสวมใส่ของกัน จะได้จบไวๆ ดีไหม นี่ต่อยต่อยต่อย ฮึบ combo เอาเขาหลุด combo เรา ปุ๊บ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  ไป เฮ้ยต่อยโดนว่ะต่อยโดนว่ะ นี่ นายมาแน่สนใจมาเป็นลูกน้องฉันไหมครับรับปาร์ตี้ซะครับเดี๋ยวพาไปล่าโจรสลัดท่านบากี้เออตามมา โอเคเราเจอเราเวลเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยไหมวะจัดการซะ เอาเลยเอาเลยเฮ้ยเฮ้ย ยังไง ผลยางยืด ผลยางยืดเพื่อน เอา ตีโดนกันยังวะเนี่ยเอามันให้ตาย เอามันให้ <laughs> ไม่ดิเอามันให้โดน เฮ้ยลุงน้องเราจะแตกมันเวลแค่เท่าไหร่เองสามร้อยไม่ใช่หรอลุงน้องเราเวลสี่ร้อย เอามันให้ตาย เฮ้ย <laughs> ผลยางแพ้เลยเหรอ อย่าทำลูกน้องฉัน เฮ้ยแตกแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะเอาออกเลย ไงฉันคือบาเก้ รู้จักปะ ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะเดี๋ยวลองพิมพ์ไทยดูดิไงฉันบาเก้คุยกับใครได้บ้างวะเนี่ย อ่ะ เฮ้ย เอามันออกกันไปหมดแล้วเดี๋ยว ไงฉันคือบาเก้ดูดิคนนี้มันจะออกไหมยีมันยีอะไรวะคนไทยปะน่ะ คนไทยปะช่วยฉันด้วย <laughs> ช่วยอะไร ช่วยฟาร์มเนี่ยหรอแกกล้าใช้ท่านบากี้ได้ไง กระสุนบากี้ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ไง ไงฉันบาเก้ มันไม่มีใครอยากคุยกับบากี้ป่ะไม่คนไทยปะครับอ่าเห็นไหมสนใจมาเป็นลูกน้องฉันมาสนนะโอเคเดี๋ยวให้เขาเวลถึงสักสามสิบแล้วกันถ้านายเวลถึงสามสิบจะสุ่มผลให้
A few moments later.
สามสิบแล้วเป็นบากี้เราจะได้ผลเท่
Okay.
สุดยอดไปเลย เฮ้ยผลยางยืดนาย กินซะ แล้วก็กลายเป็นเจ้าหมวกฟาง ไง <laughs> พิมพ์ไม่ได้เอ้ยคนไทยเปล่าวะเอาเราก็พิมพ์ไม่ได้เฉยคนไทยมา ติดอย่างนี้นี่มีแนวโน้มพิมพ์แบบนี้ครับเออนายไม่ไปฟาร์มเวลเหรอพิมพ์ไม่ออกอีกละเฮ้ยอะไร แกมองกอลิงเหรอ ถึงแกพิมพ์ไม่ออกแต่ฉันก็รู้จุดประสงค์ของแก ทางนี้แกต้องมองนี่ เกาะของฉันเนี่ย เดี๋ยวพาไปฟาร์มเวล ตามฉันมา เกาะดีๆล่ะ มันไม่มีที่นั่ง มันนั่งได้คนเดียวนะไอ้หนุ่ม แกฟาร์มที่เกาะของฉัน เอาให้เขาฟาร์มไป พีทโฟดตามฉันมาซะ คุณไม่ให้ผลฉัน นี่ไง เออ นี่มานี่มานี่ พวกเรากำลังจะไปที่ไหนอะสกายมีผลนะเพื่อน ฉันเลเวลแค่ยี่สิบสี่เอง bro ก็มัวแต่ขอผลไง ไม่ยอมไปเวล เอาละเฮ้ย เราพาเขาไปแบบสูงๆเลย เกาะข้างบนอีกอะ แล้วมันกระโดดขึ้นได้ปะเนี่ย โดดขึ้นมา โดดขึ้นมา มามาค่อยๆมา ค่อยๆมา <laughs> ค่อยๆมา ค่อยๆมา อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม หรือว่าไอ้นี่ทำเหรอ มันขึ้นพร้อมกับไอ้นี่เลยนะ แล้วมันจะขึ้นไปบนนี้ได้ไงอ่ะ เอาสวยละ เออว่ะไม่มีทางเชื่อมขึ้นไปหรอ ตรงนี้ก็ได้วะ ตรงนี้ก็สูง นี่ไงผล เอ้า มันจะรีบลงไปทำไมไอ้สแคมหลอกลวง จริงๆผมว่าจะเอาแบบเอาปืนกระสุนบาร์กี้ผลักมันลงไปนะฮะ แต่มันลงไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาเรือเราไป ซื้อกลับ มีโกบายไปละ ไปไหน ผลมันอยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้าเพื่อน มานี่แล้ว <laughs> พากลับไปพากลับไป เบลอ <laughs> มันบลาใช่ เฮ้ยนั่นไงน่ะ โอ้ มันเป็นคนทำจริงๆด้วย ไอ้อะไรอ่ะนายมันแฮกเกอร์เหรอ ใช่ อ้าว <laughs> ยอมรับอย่างนี้ เพราะว่าอยู่ทำไมมันบินได้วะ ทำไมแฮกเกอร์มาขอผลวะ ทำหน้า ไม่ให้ผลฉันน่ะ แฮกเกอร์มัน so bad ไปละ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ท่านบาร์กี้คนนี้ด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน มีแต่คนออกนี้